วันนี้เรามาทำโทนเนอร์ใช้กันนะคะ เป็นโทนเนอร์กุหลาบชาเขียวนะคะ อุปกรณ์ที่เตรียมก็จะมีสารสกัดกุหลาบนะคะ น้ำกุหลาบนะคะ กันเสีย แล้วก็ชาเขียวมะลินะคะ กันเสียถ้าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย โทนเนอร์ของเราจะต้องแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ใช้ได้แค่เจ็ดวันนะคะ แต่ว่าที่หวานทำเนี่ยใส่กันเสียไปด้วย ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็คือไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ แล้วก็จะเก็บไว้ใช้ได้นานขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเราทิ้งชาเขียวกับน้ำอุ่นนะคะ ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาชาเขียวนะคะ มาเทใส่ขวดตามที่เราต้องการ แต่ว่าไม่ต้องเต็มขวดก็ได้นะคะ
ขอบคุณนาย
หลังจากนั้นก็ใส่สารสกัดกุหลาบกับน้ำกุหลาบลงไปนะคะ ใส่ รู้สึกจะใส่ประมาณ ห้า กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่กันเสียนะคะ กันเสียตัวนี้ของหวานใช้ยี่ห้อ Mild นะคะ ก็คือมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กันเสียลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร หรือ ศูนย์จุดห้ากรัมนะคะ
เรา คือเราฮัลโหลค่ะอ้อพี่เอ็มเหรอคะ
พอใส่กันเสียเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถนำไปใช้ได้เลย